เด็กชายจิระโรจน์ศรีวิเชียรน้องเก เด็กชายณัฐสิทธิ์ เด็กชายธนาธรแสงสูงน้องทูน่าครับ เด็กชายภพพิริยะรัตนวราหะน้องก๊อฟครับ เด็กหญิงปรัญญรัตน์อมรเกียรติไพศาลน้องนิวครับ เด็กหญิง เด็กหญิงพัฒนิการธนพิบูลชัยน้องไอวี่ครับ